ชี้ขาดครับ นี่ซ้ายมาก่อนเลยครับกวนอู นี่ถีบขาหน้าไว้ก่อนครับ เพชรกำนันหรือว่าเพชรหนองคอมนายแพทย์วีรชนเดิมครับ ช่วงนี้นี่สดเหลือหลายครับมาอยู่กับกำนันนิรันดร์ภาคะ มา1-2ตามด้วยแข้งครับเพชรกำนัน นี่ซ้ายมาครับกวนอู โอ้เอา
อย่านะอย่านะ 20,000ครับ 20,000นี่ผู้ใหญ่ติ๊กบ้านอ้อติ๊กบ้านอ้อมาก็ขวัญไป
โอ้ดีโดนขา
แฟนๆครับ นี่ดูต่างคนต่างชนะน้องเพชรน้ำคำมาด้วยกันทั้งคู่ครับแฟนๆครับ แดงนี่จากศรีขอรภูมิครับนี่อยู่จบ นะ ดูว่าท่านนายกบุญมี birthday วัน8 เมษายนครับแฟนๆนี้ด้วยกันใหญ่มากนะ เก็บไว้100ไม่เอามากไปอย่างนั้น ทีมงานน้องคณะแดงผือใหญ่โอราชภัฏ อาจารย์สาครคำล่า ซ้ายอุ้ยรุ่นพี่ครับทางด้านของ บัวดูแข้งขวามาต่อยขวาครับแม่ประเภทหนักด้วยกันครับ ดูว่าครับไอ้หนุ่ม พเนจรครับนี่แมวเก้าชิกโอ้ยหมัดขวาเจอแข้งซ้าย
ดูว่าจบแบบไหนครับนี่ร่มเย็นชูไม้ชูมือแล้ว นี่ร่มเย็นแปะประตูทองอย่างนี้ทีมงาน เสียเซ้งรุ่นใหญ่5 เมษา ที่บรรลัง
ส่วนเสียเสียงนี่1 มกราคม 69 จองไว้แล้ว
โอ้ birthday ใช่ไหม
birthday เสียเสียงบวกกับผู้กองเทิดธรรมตะกำสิงห์ โอ้หนุ่มทับท่านหัวทับท่านเกียงใจอยู่ใจไหนเนาะผู้กองหนุ่ม ดูครับซ้ายกับขวาครับนี่สิทธินายเอซ้ายต่อยขวามา
โอ้เพชรกำนันนี่ก็การดักสวนด้วยหมัดขวาเน้นๆครับ
เพชรน้องคำใช่ไหม นายแพทย์วีรชนหรือเปล่า รุ่นน้อง นี่ชื่อฉันก็ต้องว่าครับ ประเภท หนักแล้วก็แรงด้วยกันทั้งคู่ ดูขวาครับซ้ายกับขวาครับใครจะหุยนี่โรคหัวใจละห้ามดูครับแฟนๆครับสีบ้านพอกซ้ายแข้งซ้าย โอ้ ดูครับซ้ายกับขวาขวากับซ้าย มวยไทยครับเขาถูกออกตัวในกินสองข้าง ขอบคุณทางด้านของช่างเล่เมืองจันทร์ครับปิติสร้างสรรค์จักริดสทจักริดเมืองจันทร์ งานบุญรวมยอดไหว้พระธาตุเมืองจันทร์ครับ14 เมษายนครับรายการใหญ่มากๆนะ เดี๋ยวแจ้งให้ทราบว่ามีใครชกบ้าง ขวาครับธนเพชรหนองคำหรือว่าเพชรกำนัน ซ้าย
โอ้กวนอูนี่ก็เน้นไปที่ ขาขวาของเพชรกำนันครับแหม
โอ้ยซ้ายต้อยซ้าย โอ้ยแฟนๆเอ้ยใครที่มีโรคหัวใจได้ อยากกระพริบตาก็เป็นแฟนครับ
เอา ยกสามครึ่งทางครับดูว่าจบแบบไหนคู่นี้ครับ มา วันนี้กวนอูมานิ่งครับ ดูว่าเพชรเอาขวาตามด้วยหมัดครับเพชรกำนัน นี่ซ้ายมาคืนกวนอู พยายามขยับนะครับ ยกสามที่เกมต้องเปิด อาซีเบียบอกว่าเอาให้ต่อเนื่องไอ้น้อง อย่าจ้องนานครับ ขวาไปยังไม่ถึง โหดไปที่พับนอกครับ กวนอูขยับ โอ้ซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายครับกวนอู นี่แข้งซ้ายหน้าของเพชรกำนัน นี่เอาขวามา อุ้ยแข้งแล้วเกี่ยวคืนด้วยหมัดซ้ายครับกวนอู ยืนกันไม่ห่างครับซ้ายกับขวาครับเอาขวาไปก่อน ซ้ายคืนมา เอาฮะเดี๋ยวเห็นดีครับแบบนี้ แฟนๆนี่แหม อย่ากระพริบตาเลยครับต้องใช้คำว่าอย่ากระพริบตาคู่นี้ เนื่องจากพลาดเป็นโดนเป็นหล่น
โดยเฉพาะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนี่ ผู้ช่วยจ้อยและสบายใจ โอ้ยแข้งขวาครับชนะของเพชรกำนันเอาซ้ายแดงขวาน้ำเงิน โอ้ดูครับแข้งขวากับซ้ายครับชนะเพชรกำนัน
ตัวนี้ปูไข่ไก่หลงเพลงนี้
โอ้ขยับมาแข้งขวาครับคุณเต้าหุย ซ้ายคืน ดูครับขยับขยับไปครับซ้ายกับขวาขวากับซ้าย ซ้ายแดงซ้ายลำตัว โอ้แข้งขวาต่อยขวาต่อยขวาศอกขวาไป ต่างคนต่างชนะเพชรนับคำมาด้วยกันแข้งขวาไปเพชรกำนัน ทีขวาครับ แข้งขวาต่อยขวาไป เล่นกันทวนกันไปทางซ้าย แต่นั้นแข้งขวาครับแต่ของเพชรกำนัน ซ้ายกับขวาขวากับซ้าย ต่อยซ้ายก็ดู ต่อยขวามาฮุกขวาไป20,000ครับแฟนๆครับฮุกขวาไป ก็ดู สุรินทร์กับยโสธรครับแฟนๆครับ ดูขยับก็ต่อยขวาครับแต่ยังไม่ถึงครับ ดูขยับไปใหม่ครับ ดูว่าซ้ายกับขวานี่จบอันสายกำนัน ดูว่ายางก็จะดี แข้งโอ้ยซ้าย เริ่มแล้วแข้งขวาต่อยศอกขวาไป โอ้ยเน็ตมีเจ้ายางครับแต่ด้านของแข้งซ้ายไป อุ้ยต่อยซ้ายคนดู ออกมาซ้ายขึ้นแข้งขวา แข้งโอ้ยต่อยซ้ายเอ้ยครับต่อยซ้ายก็ดูแข้งต่อยซ้ายต่อยซ้ายโอ้ยแฟนๆเอ้ยอะไรจากขนาดนั้น โอ้ยซ้ายเจ้ายางครับ แม่จะจบต่อยซ้ายก็ดูขวาเพชรกำนัน พี่เลี้ยงไอ้อย่าแปะแปะไอ้ซ้ายแข้งซ้ายตีบัง โอ้ย พี่เลี้ยงสองมุมด้วยแข้งต่อยซ้ายก็ดูแข้งต่อยขวามาเพชรกำนันโอ้ย ซ้ายก็ดูขวาต่อยซ้ายก็ดู ดูว่าจังหวะของตัวเองจะดีกว่าครับ ก็ออกได้ออกครับทีขวา ดูว่าจังหวะครับซ้ายแดงขวาน้ำเงิน ซ้าย แข้งซ้ายมาคืน เอาว่าได้ว่าเลยครับ โอ้ดูจังหวะครับแข้งขวาครับ ดูว่าเดินครับออกได้ออกทำได้ทำ คิดช้าทำช้าแต่แข้งซ้ายติด แข้งซ้ายต่อยขวาไปกวนอูครับออกมา เข้าซ้ายซ้ายซ้ายกวนอูโอ้ซ้ายมาซ้ายคืนโอ้ซ้ายโอ้เอาแปดครับ โอ้ ว่าได้ต้องว่าออกได้ออกเลยครับ แข้งขวาอุ้ยต่อยซ้ายก็ดู ว่าขวาเจอในมันซ้าย ออกได้ออกครับทำได้ทำ ซ้ายกวนอูโอ้ยมาแต่ละเม็ดแต่ละดอกก็เอาขวากับซ้ายแข้งต่อยขวาไปซ้ายขวาซ้ายมาโว้ย โอ้ยแม่จังหวะครับแฟนๆครับ ออกได้ออก แข้งขวาต่อยซ้ายฮุกขวาไป โอ้ ซ้ายแข้งซ้ายต่อยแฟนๆเอ้ยแม่ อย่ากระพริบตาแข้งขวาแข้งขวาไป โอ้ย แม่ดูว่าท้ายๆนี่ใครจะยุบใครจะย่น ซ้ายแดงขวาน้ำเงิน ซ้ายกวนอู โอ้ยแข้งขวามาต่อยซ้ายขวาขวาไป ขวา ขวากวนอู โอ้ยแฟนๆเอ้ย นี่คือความสุดยอด ยกในการรอคอยครับ แดงนี่รุ่นพี่ครับแข้งสูงแข้งซ้ายแข้งขวามาขอบล็อกใน โอ้ยแฟนๆเอ้ย ยัดด้วยเข่าขวา โอ้ แฟนๆครับ โอ้ย แข้งขวามาซ้ายกวนอู โอ้ มาซ้ายกับขวาครับ โอ้ยซ้ายแข้งขวาหลุดไป เอาแข้งต่อยซ้ายโอ้ย นี่คือความสุดยอดเอกที่หนึ่งครับ แข้งขวาต่อยขวาไปเพชรกำนัน อยู่ชิงไหวชิงพริบ มาครับ โอ้ยดูครับซ้ายต่อยซ้ายโอ้ยแฟนๆเลยแข้งขวาต่อยฮุกขวาโอ้ยซ้ายโอ้ยเข้าซ้ายโอ้ยซ้ายหลุดไป โอ้ย นี่คือความสุดยอดครับแฟนๆครับ แค่เอกที่หนึ่งแข้งขวาฮุกซ้ายฮุกขวาไปโอ้ยซ้ายซ้ายขึ้น โอ้ย อะไรจะขนาดนานอะไรจะขนาดนั้นครับ โอ้ยแม่ลูกนี้ครับแฟนๆครับโอ้ย อะไรจะกระไดดานอะไรจะกระดาษนั้น โอ้เอาพี่เลี้ยงไปกองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์ครับ โอ้ย แม่นี่คือความสุดยอดครับ โอ้140 บาทครับแฟนๆครับ โอ้ย แม่อ่ะ รอดูมินิทครั้งวันทุกที่ครับแฟนๆครับ โอ้ อยู่ในช่วงยกที่5ยกสุดท้ายครับแฟนๆครับ หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับแฟนๆครับโอ้ย นี่140 บาทครับที่สมศักดิ์พิมล สุวรรณพิลา แล้วก็ไปที่ชัยวันสมศรีครับ โอ้ยแฟนๆเอ้ยแม่กินประมือประมือกินกันไม่ลงครับแฟน